วันแรกที่พิมพ์เข้ามาในบ้านหลังใหม่ บรรยากาศในบ้านอบอุ่นเรียบง่าย คุณแม่จินดาได้เตรียมอาหารเย็นชุดใหญ่ ด้วยความตั้งใจ เธอต้อนรับสะใภ้คนใหม่อย่างเต็มที่ จัดโต๊ะอาหารด้วยเมนูที่ทุกคนในครอบครัวชื่นชอบ เช่นแกงส้ม ผัดผักรวมมิตร และขนมกล้วยน้ำว้า พิมพ์จ๊ะ มากินข้าวกันเถอะ แม่เตรียมไว้เต็มโต๊ะเลย คุณแม่จินดากล่าวด้วยรอยยิ้ม พิมพ์เดินเข้ามาในห้องอาหาร มองโต๊ะด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา นี่เหรอคะ อาหารเย็นที่เตรียม กลิ่นนี่มันแปลกๆไปหรือเปล่า คุณแม่จินดานิ่งไปครู่หนึ่ง แต่ยังคงยิ้มอย่างใจดี อาจเป็นเพราะพิมพ์ยังไม่คุ้นเคยกับกลิ่นอาหารบ้านๆแบบเรานะจ๊ะ แต่แม่รับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอน ลองชิมดูก่อนนะลูก พิมพ์ถอนหายใจเสียงดัง ก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะ เธอใช้ช้อนตักแกงส้มขึ้นมาชิมคำเล็กๆ แล้วรีบวางช้อนลงทันที โห รสชาตินี้เปรี้ยวจังเลยค่ะแม่ ถ้าจะต้อนรับสะใภ้คนใหม่ น่าจะใส่ใจมากกว่านี้หน่อย คำพูดนั้นทำเอาคุณแม่จินดารู้สึกจุกในอก แต่เธอยังคงตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอโทษนะจ๊ะพิมพ์ ถ้ารสชาติไม่ถูกใจ เดี๋ยวคราวหน้าแม่จะปรับให้ดีขึ้นนะ พิมพ์อยากให้เพิ่มหรือเปลี่ยนอะไร บอกแม่ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันว่าทำเองหรือไปกินข้างนอกน่าจะดีกว่านี้ พรุ่งนี้ฉันจะจัดการเองค่ะ พิมพ์พูดพร้อมกับผลักจานแกงส้มออกไปด้านข้าง เวทที่นั่งอยู่ข้างๆพิมพ์พยายามพูดเบาๆเพื่อปรับบรรยากาศ พิมพ์ใจเย็นหน่อยสิ แม่อุตส่าห์ตั้งใจทำให้ อย่าพูดแบบนี้เลยนะ ก็พูดความจริงนี่ค่ะวิทย์ อย่ามาปกป้องแม่คุณเลย พิมพ์ตอบด้วยเสียงแข็ง คุณแม่จินดามองหน้าลูกชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ แต่เธอไม่พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่ยิ้มแล้วเดินไปเก็บจานอาหารของพิมพ์ออกจากโต๊ะ หลังจากนั้นบรรยากาศที่ควรจะอบอุ่นกลับกลายเป็นเงียบงัน พิมพ์ไม่ได้สังเกตเลยว่าคำพูดของเธอทำให้แม่ย่ารู้สึกสะเทือนใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในบ้านใหม่ เช้าวันหนึ่ง คุณแม่จินดาตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ทุกคนในบ้าน เธอตั้งใจทำข้าวต้มหมู สูตรโบราณ ที่ลูกชายชอบเป็นพิเศษ พร้อมไข่เจียวกรอบๆและผลไม้สด แต่พอพิมพ์เดินลงมาจากชั้นบน พร้อมสีหน้าที่หงุดหงิด เธอก็พูดขึ้นทันที นี่แม่ ทำไมตื่นเช้าจัง แล้วแม่ทำอะไรในครัว เสียงดังรบกวนไปหมด จนฉันนอนไม่ได้เลยเนี่ย คุณแม่จินดายิ้มอ่อน ขอโทษนะพิมพ์ แม่ไม่รู้ว่ามันดังไป แต่แม่เตรียมอาหารเช้าให้ลูกๆ ตื่นมาจะได้กินกัน พิมพ์เบะปากก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะอาหาร แล้วนี่อะไร ข้าวต้มเหรอ วิทย์บอกหรือเปล่าว่าฉันไม่ชอบกินข้าวต้ม แม่ทำเผื่อไว้สำหรับทุกคนจ้ะ ถ้าพิมพ์ไม่ชอบ แม่จะทำเมนูอื่นให้นะ ลูกอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ไม่ต้องค่ะ อย่าลำบากเลย เพราะยังไงมันก็คงไม่ถูกปากฉันอยู่ดี พิมพ์พูดพร้อมกับผลักถ้วยข้าวต้มออกไป วิทย์ที่เพิ่งเดินเข้ามาในครัว เห็นท่าทีของพิมพ์ก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้น พิมพ์ ทำไมต้องพูดกับแม่แบบนั้นล่ะ แม่อุตส่าห์ตั้งใจทำให้ทุกคนกิน วิทย์ คุณไม่ต้องมาสอนฉันได้ไหม ฉันไม่ใช่เด็กนะ ฉันก็แค่พูดตรงๆ ถ้าแม่คุณจะทำอะไร ควรจะถามความชอบของคนอื่นบ้าง แต่พิมพ์ การพูดตรงกับการพูดให้คนอื่นเสียใจ มันไม่เหมือนกันนะพิมพ์ วิทย์พูดเสียงเข้ม โอ้โห ตอนนี้คุณจะเข้าข้างแม่มากกว่าฉันแล้วใช่ไหม งั้นต่อไปฉันจะไม่พูดอะไรอีกเลยก็ได้ พิมพ์ลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเดินออกจากห้องครัวไป แม่จินดามองลูกชายที่พยายามปรับความเข้าใจกับพิมพ์ เธอพูดเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกวิทย์ แม่เข้าใจ พิมพ์อาจจะยังปรับตัวไม่ได้ แม่จะอดทนต่อไปนะลูก แต่ในใจของแม่จินดา ความเหนื่อยล้าเริ่มสะสมมากขึ้นทุกวัน คำพูดของพิมพ์ที่เหมือนคมมีดค่อยๆกรีด บาดลึกลงไปในความรู้สึกของเธอ เช้าวันเสาร์ คุณแม่จินดาเรียกพิมพ์ออกมาที่สวนหลังบ้าน พร้อมกับอุปกรณ์ทำสวนมาด้วย พิมพ์ วันนี้มาช่วยแม่ทำสวนหน่อยนะลูก แม่คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราสองคนได้ใช้เวลาร่วมกัน พิมพ์ยืนกอดอก มองดูแปลงผักที่เต็มไปด้วยดินและต้นไม้ ทำสวนเหรอคะ ดินมันสกปรก แล้วมันต้องเหนื่อยมากแน่ๆ ฉันไม่ชอบงานแบบนี้ มันไม่เหนื่อยหรอก แม่จะค่อยๆสอนเอง แค่ถอนหญ้ารอบๆต้นผักก็พอแล้ว มันสนุกนะ ลองดูก่อนเถอะ พิมพ์ถอนหายใจหนัก ก่อนจะหยิบถุงมือแบบไม่เต็มใจนัก โอเคค่ะ จะลองก็ได้ แต่ถ้ามันเลอะเกินไป ฉันขอหยุดเลยนะ เมื่อเริ่มลงมือ คุณแม่จินดาพยายามอธิบายอย่างใจเย็น พิมพ์จ๊ะ เวลาเราถอนหญ้าให้ดึงที่โคนแบบนี้นะ จะได้ไม่ขาดติดดินออกมา พิมพ์ลองทำตาม แต่ได้ไม่นานก็โยนถุงมือทิ้ง โอ๊ย มือฉันเลอะหมดแล้ว ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ด้วย แค่ซื้อผักจากตลาดมันจะไม่ง่ายกว่าหรอคะ คุณแม่จินดามองพิมพ์ด้วยแววตาที่อ่อนโยน แม่อยากให้พิมพ์ได้สัมผัสการทำสวนจริงๆ มันช่วยให้เรารู้คุณค่าของอาหารนะลูก แต่ฉันไม่เห็นคุณค่าอะไรเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันว่าฉันไปพักดีกว่า พิมพ์พูดแล้วเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งคุณแม่จินดายืนถอนหญ้าเพียงลำพังที่สวนหลังบ้าน เย็นวันหนึ่ง คุณแม่จินดากำลังนั่งพักในห้องครัว พร้อมกับอาการปวดท้องที่เริ่มรุนแรงขึ้น แต่เธอพยายามเก็บอาการไม่ให้ลูกชายและสะใภ้เห็น วิทย์เดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่เป็นห่วง แม่ครับ อาการไม่ค่อยดีเลยนะครับ เป็นอะไรมากหรือเปล่า คุณแม่จินดายิ้มบางๆ ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก แค่ปวดท้องนิดหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง วิทย์มองแม่ด้วยความกังวล อย่าฝืนเลยนะครับแม่ ไปหาหมอเถอะ ผมจะพาแม่ไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่คุณแม่จินดาจะตอบ พิมพ์เดินเข้ามาพร้อมกับถุงขนมในมือ อะไรอีกล่ะคะ จะไปหาหมอกันหรอ ทำไมต้องเรื่องเยอะขนาดนี้ คนแก่ปวดท้องนิดปวดท้องหน่อย ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ วิทย์หันมามองภรรยาอย่างไม่พอใจ พิมพ์ นี่แม่ปวดท้องมากเลยนะ เธอจะพูดแบบนี้ได้ยังไง พิมพ์ทำหน้าเบื่อหน่าย ฉันก็พูดตามความจริง ถ้าจะไปก็รีบไปเถอะค่ะ ฉันขออยู่บ้านดีกว่า หลังจากนั้น วิทย์พาคุณแม่จินดาไปที่โรงพยาบาลทันที ขณะที่พิมพ์ยังคงอยู่บ้านนั่งดูโทรทัศน์อย่างไม่ใส่ใจ สองชั่วโมงต่อมา วิทย์กลับมาพร้อมกับคุณแม่จินดาและใบสั่งยาจากหมอ พิมพ์เดินออกมาจากห้องนั่งเล่นพร้อมกับเสียงแข็ง กลับมาเร็วดีนะคะ นึกว่าจะนอนโรงพยาบาลซะอีก วิทย์พยายามเก็บความโกรธ พิมพ์ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่แสดงความห่วงใยแม่บ้างเลย พิมพ์ตอบกลับทันที จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันก็ไม่ใช่หมอ จะช่วยอะไรได้ล่ะคะ อีกอย่างฉันก็มีเรื่องต้องทำเหมือนกัน คุณแม่จินดาที่นั่งเงียบอยู่นาน พูดขึ้นเบาๆ ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พิมพ์ แม่ไม่ได้อยากให้เธอต้องช่วยอะไรมากมาย แค่คำพูดดีๆสักคำก็พอแล้ว พิมพ์นิ่งไปชั่วขณะ แต่ไม่นานก็เปลี่ยนเรื่องด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย ถ้างั้นแม่ก็พักผ่อนเถอะค่ะ ฉันขอขึ้นไปข้างบนก่อน พิมพ์เดินกลับไป ทิ้งให้วิทย์และคุณแม่จินดามองตามด้วยความเหนื่อยใจ ความสัมพันธ์ที่แย่ลงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่คุณแม่จินดากลับมาจากโรงพยาบาล เธอเดินลงมาที่ห้องครัว เพื่อเตรียมอาหารเช้าตามปกติ แม้จะยังรู้สึกอ่อนแรงอยู่ก็ตาม พิมพ์เดินเข้ามาพร้อมกับแก้วกาแฟในมือ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แม่ทำอะไรคะ เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ ยังไม่ทันพัก ก็ทำตัวเหมือนหายดีแล้ว คุณแม่จินดาหันมายิ้มบางๆ แม่อยากทำอาหารเช้าให้ลูกๆนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องลำบากกัน พิมพ์หัวเราะ แปลกดีนะคะ ตอนอยู่โรงพยาบาลทำตัวเหมือนป่วยหนัก พอกลับมาบ้านก็เดินได้สบายๆ แบบนี้ฉันควรจะดีใจใช่ไหมจ๊ะ วิทย์ที่เพิ่งเดินเข้ามาในครัวได้ยินพอดีถึงกับชะงัก เขามองภรรยาด้วยสายตาที่ผิดหวัง พิมพ์ พูดแบบนี้มันเกินไปนะ แม่เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล เธอน่าจะพูดอะไรที่ดีกว่านี้หน่อย พิมพ์ ยักไหล่ ฉันก็แค่พูดตามที่เห็นค่ะ ถ้าแม่คุณไหวขนาดนี้ จะไปโรงพยาบาลทำไมตั้งแต่แรก คุณแม่จินดาเห็นบรรยากาศเริ่มตึงเครียด จึงพูดแทรกด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ไม่เป็นอะไรหรอกวิทย์ แม่ไม่ถือสาหรอก พิมพ์มองแม่ย่าด้วยสีหน้าเฉยชา ก่อนจะพูดส่งท้าย งั้นฉันขอขึ้นไปพักนะคะ เมื่อพิมพ์เดินออกไป วิทย์หันไปหาคุณแม่จินดา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แม่ครับ ผมขอโทษแทนพิมพ์ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ คุณแม่จินดายิ้มบางๆ ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แม่เข้าใจ แต่บางครั้งคำพูดมันก็เหมือนหนามแหลม มันบาดใจแม่ไม่น้อยเลยนะ บ่ายวันหนึ่ง คุณแม่จินดานั่งร้อยมาลัยอยู่หน้าบ้าน ขณะที่พิมพ์เดินผ่านไปดูท่าทีหงุดหงิดจากการทะเลาะกับวิทย์เรื่องเล็กๆน้อยๆ เธอบ่นพึมพำ ทำไมต้องมานั่งทำอะไรพวกนี้ด้วยนะ เสียเวลาเปล่าๆ คุณแม่จินดาเงยหน้าขึ้น ยิ้มอ่อนและวางมาลัยในมือลง พิมพ์ มานั่งกับแม่หน่อยสิ แม่อยากจะคุยด้วย พิมพ์เลิกคิ้ว ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งแบบไม่เต็มใจนัก คุยอะไรคะ ถ้าเรื่องเดิมๆ ฉันขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าไม่อยากจะฟัง คุณแม่จินดาถอนหายใจเบาๆ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พิมพ์ แม่รู้ว่าช่วงนี้ เธอคงรู้สึกกดดันกับหลายๆเรื่อง แต่แม่อยากจะบอกอะไรเธอหน่อย พิมพ์ขยับตัวเล็กน้อยและมองไปทางอื่น จะบอกอะไรก็รีบพูดเถอะค่ะ ฉันไม่ชอบรอนานๆ คุณแม่จินดามองหน้าพิมพ์ด้วยสายตาที่อ่อนโยน พิมพ์ เรื่องการพูดจานะลูก ถ้าเราพูดดีกับเขา เขาก็อยากจะพูดคุยกับเรานะ แต่ถ้าเราพูดไม่ดีกับเขา เขาก็ไม่อยากจะเปิดใจรับเรา เธอเคยคิดไหมว่าการพูดจาแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขเลย แม้แต่ตัวเธอเอง พิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแข็งก้าว ฉันก็แค่พูดตามความจริงนี่คะ ถ้าใครรับไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาของฉัน คุณแม่จินดายิ้มบางๆ แล้วพูดต่อ ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดทำร้ายใจกันก็ได้นะลูก บางครั้งการพูดตรงๆมันก็ดีอยู่ แต่เปลี่ยนวิธีพูดให้นุ่มนวลขึ้น ทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขกว่านี้ พิมพ์หันมามองแม่ย่าด้วยสีหน้ากึ่งสงสัยและไม่พอใจ ก่อนจะลุกขึ้นพูดตัดบท ถ้าแม่อยากให้ฉันเปลี่ยน คงต้องรอไปก่อนนะ เพราะฉันก็เป็นแบบนี้แหละ เธอเดินจากไป ทิ้งให้แม่จินดามองตามด้วยความรู้สึกหนักใจ ช่วงบ่ายของวันหนึ่ง พิมพ์เดินออกไปตลาดในหมู่บ้าน เพื่อซื้อของ ระหว่างที่เธอกำลังยืนเลือกผักอยู่ ได้ยินกลุ่มแม่ค้าพูดคุยกัน คุณจินดา แกเป็นคนดีจริงๆเลยนะป้า ปลูกผักแต่ละที แกก็เอามาแจกทุกบ้านไม่เคยหวง แม่ค้าคนหนึ่งกล่าว ใช่ใช่ แกช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเยอะมาก คราวก่อนยังเอาสมุนไพรมาทำให้ฉันตอนฉันปวดท้องด้วย อีกคนเสริม พิมพ์เหลือบตามองด้วยความสงสัย ก่อนจะได้ยินเสียงพูดขึ้น น่าเสียดาย ที่ช่วงนี้เหมือนแกจะเหนื่อยใจกับสะใภ้คนใหม่ของเธอนะ เห็นว่าเขาพูดจาไม่ค่อยดีเลย พิมพ์ที่กำลังเดินผ่านไปชะงักทันที เธอยืนนิ่งก่อนจะหันไปถามแม่ค้าคนหนึ่ง ขอโทษนะคะ คุณพูดถึงแม่จินดาหรอ อ้าว ใช่สิ เธอเป็นคนใจดีมากเลยละ หนูเป็นสะใภ้บ้านนั้นหรอ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ ที่มีแม่สามีแบบเธอ แม่ค้าตอบด้วยรอยยิ้ม พิมพ์นิ่งเงียบไป ความรู้สึกแปลกๆผุดขึ้นในใจ เธอพยายามเปลี่ยนเรื่อง งั้นช่วยเลือกผักให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เอาแค่พอทำอาหารเย็นพอ หลังจากกลับบ้าน พิมพ์นั่งเงียบอยู่ในห้องครัว ความคิดในหัววนเวียนไปถึงสิ่งที่เธอได้ยินมาเมื่อครู่ เธอพึมพำกับตัวเอง แม่สามี ฉันเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมฉันถึงพูดจาแย่ๆใส่เธอได้ทุกครั้ง เสียงของแม่ค้าทำให้พิมพ์เริ่มตระหนักคำพูดของเธอที่อาจเป็นปัญหาและเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเริ่มมองย้อนกลับไปทบทวนตัวเอง เช้าวันใหม่ พิมพ์ตื่นขึ้นเร็วกว่าปกติ เธอเดินลงมาที่ห้องครัวแล้วพบว่าแม่จินดากำลังเตรียมอาหารอยู่ตามปกติ พิมพ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น เออ แม่คะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม คุณแม่จินดาหันมามองด้วยความประหลาดใจก่อนจะยิ้มอย่างอบอุ่น จริงเหรอจ๊ะ ถ้าพิมพ์อยากช่วย ลองหั่นผักพวกนี้ดูไหม พิมพ์หยิบมีดมาด้วยความเกรงๆ แล้วพยายามหั่นผัก แต่กลับออกมาไม่สวยและไม่เท่ากัน โอ๊ย ทำไมมันยากจัง แม่ทำได้ยังไงทุกวันเนี่ย พิมพ์บ่นพร้อมกับถอนหายใจ คุณแม่จินดาหัวเราะเบาๆ มันไม่ได้ยากหรอกจ้ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็ชำนาญเอง พิมพ์ทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ งั้นแม่ให้ฉันลองทอดไข่ได้ไหมจ๊ะ เผื่อฉันจะช่วยแบ่งเบาแม่ได้บ้าง แน่นอนจ้ะ ลองดูเลย คุณแม่จินดายื่นไข่และกระทะให้ พิมพ์ตั้งใจทอดไข่เป็นอย่างมาก แม้จะออกมาไหม้นิดหน่อย แต่เธอก็ยิ้มอย่างภูมิใจ ไม่แย่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ คุณแม่จินดามองไข่ที่ไหม้เล็กน้อย แต่ก็ยิ้มด้วยความจริงใจ แค่นี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วจ้ะ แม่เห็นเธอตั้งใจทำ แม่ก็ดีใจมาก พิมพ์นิ่งไปสักพักก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แม่ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมา ฉันอาจจะพูดไม่ดี หรือทำอะไรไม่ถูกต้อง ฉันขอโทษนะจ๊ะ คุณแม่จินดาจับมือพิมพ์เบาๆ แล้วพูดด้วยความอ่อนโยน แม่ไม่ได้โกรธอะไรเลย แค่เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงและพยายาม แม่ก็ดีใจแล้วจ้ะ พิมพ์ยิ้มบางๆ ความอบอุ่นในคำพูดของแม่ย่าทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับเธอและครอบครัวนี้ บ่ายวันหนึ่ง พิมพ์เดินลงมาหาคุณแม่จินดาที่สวนหลังบ้าน เธอสังเกตเห็นแม่ย่าที่กำลังตัดแต่งต้นมะเขือด้วยท่าทางชำนาญ พิมพ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น แม่คะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม คุณแม่จินดาหันมามองแล้วยิ้มอย่างอบอุ่น ได้สิจ๊ะ มานี่เลย แม่กำลังจะถอนหญ้ารอบๆแปลงผัก เธอช่วยแม่ได้ไหมล่ะ พิมพ์เดินมานั่งข้างๆ ก่อนจะเริ่มถอนหญ้าตามที่แม่ย่าบอก แม่คะ ฉันถอนแบบนี้ถูกไหม เราต้องดึงโคนขึ้นมาหมดเลยหรอ ใช่จ้ะ ดึงโคนขึ้นมาแบบนั้นแหละ หญ้าจะได้ไม่งอกเร็วเกินไป คุณแม่จินดายิ้มพร้อมโชว์วิธีถอนอย่างถูกต้อง พิมพ์ลองทำตามอย่างตั้งใจ แม้จะไม่ถนัดนัก แต่เธอก็ไม่บ่นเหมือนครั้งก่อน เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ พิมพ์พูดพลางยิ้ม คุณแม่จินดาพยักหน้า ใช่เลยจ้ะ การทำสวนไม่ใช่แค่งานหนัก แต่มันยังช่วยให้เราได้อยู่ใกล้กับธรรมชาติ และได้เห็นผลผลิตจากความพยายามของเราเอง ในขณะนั้น วิทย์เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อเห็นภรรยาเขากำลังช่วยแม่ โอ้โห พิมพ์ ช่วยแม่ทำสวนเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย พิมพ์หันมามองสามี พลางยิ้มเล็กน้อย ใช่ค่ะ คุณคงคิดว่าฉันจะบ่นเหมือนทุกครั้งใช่ไหมล่ะ คราวนี้ฉันตั้งใจจริงๆนะ วิทย์หัวเราะ ก็ดีแล้วล่ะพิมพ์ ผมดีใจที่เห็นคุณพยายามแบบนี้ หลังจากทำงานในสวนเสร็จ พิมพ์นั่งพักพร้อมกับแม่ย่าใต้ต้นไม้ใหญ่ คุณแม่จินดามองพิมพ์ด้วยความภูมิใจ วันนี้พิมพ์ช่วยแม่ได้เยอะเลยนะ แม่ดีใจจริงๆ ที่เห็นเธอมีความตั้งใจแบบนี้ พิมพ์ยิ้มรับคำชม ขอบคุณค่ะแม่ ฉันรู้แล้วว่าการทำอะไรด้วยตัวเองมันมีคุณค่ามากมายขนาดไหน ต่อไปนี้ฉันจะช่วยแม่ให้มากขึ้นนะคะ วิทย์ที่ยืนมองจากไกลๆ รู้สึกโล่งใจและมีความสุขที่เห็นภรรยาของเขาเริ่มปรับตัว ความสัมพันธ์ในบ้านเริ่มเต็มไปด้วยความอบอุ่นอีกครั้ง เช้าวันหนึ่ง พิมพ์เดินเข้ามาในครัวพร้อมกับรอยยิ้ม เธอมองเห็นคุณแม่จินดากำลังเตรียมอาหารอยู่ พิมพ์รีบเข้าไปช่วยโดยไม่ต้องให้แม่ย่าขอร้อง แม่คะ วันนี้ฉันช่วยเตรียมอาหารเองนะคะ แม่พักเถอะ คุณแม่จินดาหันมายิ้มอย่างเอ็นดู พิมพ์ ไม่ต้องลำบากก็ได้นะลูก แม่ทำเองไหว ไม่ลำบากเลยค่ะแม่ ฉันอยากช่วยบ้าง เราจะได้กินข้าวพร้อมกันไวๆ พิมพ์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ระหว่างที่ทั้งคู่ทำอาหารกันอยู่ วิทย์เดินเข้ามาพูดแซวด้วยน้ำเสียงขำๆ โอ้โห วันนี้พิมพ์ตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่ทำครัว แปลกแต่ก็ดีนะ ผมชอบแบบนี้นะ พิมพ์หันไปมองสามีแล้วยิ้ม แหม คุณก็อย่ามัวแต่แซวฉันสิ มาช่วยบ้างไหมล่ะ ได้สิ แต่ผมไม่อยากทำให้ครัวเละ แค่ดูอยู่ห่างๆ ก็น่าจะดีที่สุด วิทย์ตอบพลางหัวเราะ หลังจากอาหารเสร็จ ทั้งสามคนนั่งลงกินข้าวพร้อมหน้ากัน คุณแม่จินดาตักแกงส้มใส่จานของพิมพ์ แล้วพูดด้วยความซาบซึ้ง พิมพ์จ๊ะ แม่ดีใจที่ได้เห็นเธอเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เธอรู้ไหมว่าความพยายามของเธอทำให้แม่มีความสุขมากเลยนะ พิมพ์ยิ้มบางๆก่อนจะพูดขึ้น ฉันเองก็ต้องขอบคุณแม่มากๆเช่นกันนะคะ ที่อดทนกับฉันมาตลอด ที่ผ่านมาฉันทำตัวไม่น่ารักเลย แต่ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดีขึ้นให้ได้นะคะแม่ วิทย์จับมือภรรยาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น พิมพ์ คุณทำได้ดีมาก ผมภูมิใจในตัวคุณจริงๆ ครอบครัวเราเหมือนกลับมาเป็นครอบครัวจริงๆแล้วนะ คุณแม่จินดายิ้มอย่างมีความสุข ก่อนจะพูดเสริมขึ้น ครอบครัวที่อบอุ่น มันไม่ได้มาจากเงินทอง หรือบ้านหลังใหญ่โต แต่มันเกิดจากความรักและความเข้าใจกัน แม่อยากให้พวกเธอจำข้อนี้ไว้ตลอดนะ ทั้งสามคนนั่งพูดคุยและหัวเราะกันอย่างมีความสุข บรรยากาศในบ้านที่เคยตึงเครียดกลับกลายเป็นความอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักอีกครั้ง